ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะมาพูดถึง โปรแกรม Sony Vegas Pro 13 นะครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ด้านใต้คลิปให้นะครับ ไปโหลดกันมาได้เลย นะครับโหลดฟรีนะครับ 100%ได้แน่นอนผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็ จะมา แนะนำวิธีการโหลดแล้วก็ติดตั้งให้ดูคร่าวๆนะครับ จะไม่สอนจะไม่ใช้ให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับ เริ่มมาเลยนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ผมจะดาวน์โหลดเป็นแบบ media file นะครับ ก็จาก เว็บนี้นะครับ ก็รอมันนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ รอมันเห็นไหมครับเนี่ย รอนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะใจร้อนนะครับ ก็ ชิบหายไว้วอดกันนะครับ มาหรือยัง โอเคมาแล้ว โอเคครับ ก็รอมันเหมือนเดิมนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับผม ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ติ๊กไปเลยครับ ไม่ใช่ครับ ผมเป็นคนนะครับ โอเคนะครับ เลือกรูปภาพทั้งหมดที่มีรถยนต์นะครับ โอเค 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 อ่ะ มีกี่รูปเนี่ย ยืนยันครับ โอเค มันก็จะผ่านมาแล้ว ก็รอมันครับผม ตูด getting ครับ กาบาทออกไปแล้วครับ รอนะครับ โอเค มันก็จะมาแล้ว นะครับ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ 78.26 MB นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดตรงสีเขียวนี่นะครับผมโหลดมาแล้วนะ กาบาทไปได้เลย โอเค พอโหลดมาปุ๊บนะครับ เข้าไป สมมติว่าผมเซฟไว้ตรงดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ โอเค นี่นะครับ TTG โอเค เห็นแล้วนะครับ เราก็ คลิก Copy ก่อนนะครับ Copy Copy โอเคนะครับ ไปไดซีแล้วกัน Work เดี๋ยวมัน Windows เอา Work ตรงนี้ โอเคครับ วางไว้ นะครับ ผมจะแตกไฟล์นะครับ แยกไฟล์ แต่เฮีย โอเคครับ แยกออกมา โอเค ก็จะได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แยกไฟล์มันจะได้ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ ไอตัวนี้กด install ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไป รอครับผม Windows 8.1 นะครับ โอเค ได้แล้ว ที่จริงมันก็มีวิดีโอบอกอยู่นะครับ โอเค โอเคครับ มาถึงตรงนี้ก็ อยากอ่านก็อ่านไปนะครับ ผมจะกดในข้ามไปนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นอังกฤษนะครับ โอเค desktop นี่ครับ นี่เป็นตรงที่เราจะเซฟมันไว้ในไฟล์เนี่ยนะครับ ผมก็จะ work นี่แหละ โอเคครับ แล้วก็ install ไปนะครับผม ก็รอครับ รอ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  ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ รอไปครับ ก็มาทำเผื่อว่าใครสนใจอยากจะใช้นะครับ ไม่มีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอใช้ ก็เลยมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการติดตั้งคร่าวๆให้ดูนะครับ ผิดพลาดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค รอครับ รอครับ โอเค โอเค ผมติดตั้งแล้วนะครับผม โอเค มันไม่ขึ้นมาหรอกครับ มันอยู่ตรงนี้ ไหนเอ่ย ไปสิครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง โอเค เห็นละ นี่ครับ นี่นะครับ เข้าไป มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมไปกดอะไรมันนะครับ นี่ครับ ผมไปกดมั่วมัน <laughs> นะ มันเลย ยังไงไม่รู้ แต่ว่าหน้าตามันก็ใช้ได้นะครับ วิดีโออะไรมาใส่ โอเค ใส่ได้ไหม แล้วก็วิดีโออะไรมาใส่มาเล่นใส่นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ ผมไม่กดอะไรนี่แหละนะ มันทำเลยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่อย่าไปมือบอนเหมือนผมแล้วกัน <laughs> นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมนะครับ แต่อันนี้มันจะซ่อนในนี้เฉยๆนะครับสำหรับ Windows 8.1 นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Windows 7 Windows XP หรือว่า Windows 10 เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่า Windows 7 นี่มันน่าจะอยู่หน้าเดสก์ท็อปนี้เลยนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันด้วย ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม